กามากันยังไล่พี่น้องกัยเรื่องคอมเมนต์นะว่าตีไก่ไปไปถ่ายมอจ่อยสั่นสีเนาะว่าไก่โบแมนญาติตีสั่นสั่นสี่เนาะพี่น้องเนาะคือบุญคขวบวชสั่นเนาะก็หลายอย่างเนาะก็แม่นแล้วพี่น้องเนาะไก่เป็นญาติเนาะไก่แต่ไก่เป็นล้านเนาะพี่น้องเนาะไก่กับโบอยากก้าวไก่เนาะไปเกินกว่าอี่างนี้พี่น้องแล้วสีให้ไก่ไปแบบดูแลแล้วรับผิดชอบนีมันเป็นไปบ่ได้นะพี่น้องพี่น้องเนาะ จริงเนาะก็มีหลายคนกับเขาใจนะพี่น้องเนาะอ่าในไก่ไก่เบากับดูถูกอ่าเบาๆจะคล้องแล้วกับเบาๆอ่าผัดพิ้งคุณได้หรอพี่น้องเนาะกับสีเบาตามความจริงเนาะพี่น้องเนาะอ่าทุกคนเนาะก็ต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองนะพี่น้องเนาะพี่น้องพี่น้องน้องคือ,อ,คอ,อยังพี่น้องใม่ยัง บานนี้สวัสดีพี่น้องก็สุขุมคนพี่น้องอันนี้จะเป็นเพื่อนจะนั่งเรียพี่น้องสีมาเหี๋ได้บุกกันตกบุ่ยฮะผ่าเพียงมันผ่าแฉหรอเปล่าไปพี่น้องอันนี้ข้าพี่น้องไปหมัดเข่ากัน าหน้าไม่เทานี่จะเสียจะลอยสอบเนาะฮะขขาวมันต่แห่งค่ะมันหมดเต็มเม็ดเต็มเม็ดเนาะเต็มเม็ดเลยนะเขาไ้เาสซีซีเอามื่อนแหละชับน้องชายมั้

อะไรไซ้าย้าียนาเขาขอินไงงั้นไมหรอกื้อขนม้ขนมื้อนมอยู่ไซขมีขาเ่อนีอกนนใกล้ฮะนี่นื้อนีอ่น้ำไปกรไไปกสมขเข่าก่อนไปหมันไปองหมน เอ,อเอาไปไหว้ใช่เนี่ยไหว้มมบมองหมองหัมไหวนะมองให้น<อ>ั่นเรื่องมัดเดียวไ,ได้เชอไโอเคมัดเดียวเออขึ้นีปแล้วกี่ขาเขาโดนขฮะนี่ก็ไปแล้วนึ่ก็ไปเลยน,ลนี่มองซื้อแล้วมาโลดบอกว่กกกกหาหอยมาเาสิ ลมผัดไปไดนเปนาะต่อเกิดพี่น้องไอตอนรอต่อ,อ,อ,ตอผาต่อก่อนเนาะเสามากลังจะต่อตอยู่ จักเอาหนำมัดเอาหนำพี่หน่อยมาดีงากหัวหน้าบาไายเนาะจักจะตรวจักสอบพี่น้องเอ้ยทหน้าหายเดียวเนาะหายหานี่งหานั่นส่วนหานั่นยังประสบพี่น่อยยังเขียวอยู่ này nó nhắc ngồi hẹn nhỏ Nó tạo đi <laughs> con bụng nữa nhưng mà lại bị động nhau mà lại เทศภารกิจอีกหน่อยพี่เอ๋อครับอ่าว่อนหนึ่งการขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสมองสมบัเนาะที่เป็นกำลังใจให้ไก่เด้ออ่าที่ส่งแห่งเครียร์แห่งใจมาเนาะอ่าที่บทิมหมาป่าไก่เนาะอ่าส่วนเรื่องคอมเมนต์ ดาหมาอ่ะยังไล่พี่นเลยเรื่องคอมเมนต์ด่าหมาตีไก่ไปไปถ่ายหมอจ่อยสั่นสีเนาะว่าไก่โบเมนญาติตีกัสั่นจั่นสั่นสีเนาะพี่น้องเนาะคือบุญคือบวชสั่นเนาะก็หลายอย่างเนาะกับแม่นแล้วพี่น้องเนาะไก่เป็นญาติเนาะไก่ไก่เป็นล้านเนาะพี่น้องเนาะไก่กับโบยจากก้าวไก่เนาะไปเล่นก่อนอีกพี่น้องแล้วสีให้ไก่ไปแบบดูแลแล้วรับผิดชอบนะมันเป็นใบโบราณเนาะพี่น้องพึ่งแถวเนาะ จริงเนาะก็มีหลายคนกับเขาใจเนาะพี่น้องเนาะ่นีไก่ไก่เบากับดูถูกเบาๆตะครองหรือกับเบาๆพัดพิงผู้ใดได้พี่น้องเนาะกับสีเบาตามความจริงเนาะพี่น้องเนาะทุกคนเนาะก็ต้องมีความรับผิดชอบของตัวเองนะพี่น้องเนาะบอกแม่ว่าจะยังกสิมาลงไก่ยังลงมาไก่มันมันก็เป็นไร่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบริมมีแต่ญาติพี่น้องเพิ่นบริมมีแต่ไก่เนาะพี่น้องเนาะอะไรพี่น้องทินีิกะ